เล่าเรื่องเป็นเห็นธุรกิจโต เห็นแบรนด์เจริญก้าวหน้า สำหรับการทำธุรกิจทำสินค้าทำแบรนด์นะครับการทำ storytelling หรือ brand story หรือการเล่าเรื่องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะเป็นการส่งเสริมให้แบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับเป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าแล้วก็ เป็นการสร้างจุดสนใจเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้มาลองใช้สินค้าและบริการของเรานะครับคราวนี้กระบวนการในการเล่าเรื่องหรือการนำเสนอเนี่ยมันต้องมีอะไรไงบ้างนะครับวันนี้ผมมี 4-5 ประเด็นที่นำมาแชร์มาแบ่งปันกับพวกเรานะครับอย่างแรกเนาะเวลาเราเล่าเรื่องหรือนำเสนอเนี่ยมันควรจะเริ่มจากจุดตรงนี้ครับเริ่มจากจุดการที่เราต้องปูพื้นอาจจะมีการแนะนำตัวเราเป็นใครยังไงแล้วเรามีปัญหาเรื่องอะไรเพื่อที่จะ key point ก็คือว่าเราต้องพยายามเข้าไปหาจุดปัญหาจุดความต้องการของลูกค้านะพยายามไปเป็นเพื่อนกับเขาพยายามให้เกิดการมีส่วนร่วมของคนดู คลิปวิดีโอคนอ่านคอนเทนต์นะครับหรือฟังพอดแคสต์หรืออ่านตัวหนังสือต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ปูพื้นเราเป็นใครไงประสบปัญหาอะไรปัญหาที่เราพูดถึงความต้องการที่เราพูดถึงคือเรื่องเดียวกับที่กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายเราเขาเป็นอยู่ก็เป็นการดำเนินเรื่องไปว่าเฮ้ยเราเจอปัญหาอย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น กับชีวิตเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีต่างๆนานานะครับดังนั้นครับ เราพาไปสู่จุดไคลแม็กซ์จุดไคลแม็กซ์ก็คือว่าสมมุติลูกค้าเขามีปัญหานะผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของที่เป็นพวกอาหารเสริมนะครับผมเองอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของตัวที่เป็นไขมันพอกตับนะครับปัญหาไขมันพอกตับเป็นไงครับมันก็เกิดการแสบร้อนแล้วก็ตาม เนี่ยซีกด้านขวานะตั้งแต่หน้าท้องนะครับ ก็ปัญหาเราพอเราเจ็บแสบเราก็เกิดความกังวลเราก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจวัดนะครับ ตรวจวัดก็ปรากฏว่าเป็นจริงตามที่เราคาดการณ์ก็คือว่าเรื่องของตัวค่าตับมันสูงมากนะครับปัญหาคือเราเป็นโรคตับเนี่ยเขาไม่ได้มีการรักษา นะครับไม่ได้มียาหรือไม่มีการรักษานะครับคุณต้อง ดูแลตัวเองนะครับทำยังไงนะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับก็ต้องออกกำลังกายถ้าไม่ได้ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายได้น้อยมันก็มีวิธีการในการที่จะเบานะครับหรือผ่อนเรื่องของการอาหารลดเรื่องของพวกแป้งนะครับแต่ผมเองเนี่ยผมใช้วิธีการลดปัญหาเรื่องพวกแป้งและก็ทานอาหารเสริมบางอย่างสมุนไพรบางอย่างที่ เพื่อนผมแนะนำเห็นไหมนี่คือพาไปสู่จุดไคลแม็กซ์ก็คือเราเจอปัญหา โรคนะคุณก็มีปัญหาเหมือนผมหลายๆคนก็มีปัญหาแบบผมเนี่ยพาไปหาเรื่องของจุดไคลแม็กซ์แล้วก็ไปหาแนวทางเรื่องของการแก้ไขยังไงผมก็ใช้วิธีการอย่างนี้นะครับเพราะเราเองครับก็ต้อง เล่าเรื่องแนวนี้ประมาณนี้นะครับแก้ไขเสร็จถามว่าดีขึ้นไหมผมใช้เวลาเนี่ยอยู่ประมาณเนี่ยเกือบ2ปีตอนนี้อาการเรื่องของที่เป็นตัว ค่าต่ำเนี่ยลดลงแล้วนะครับแล้วก็อาการแสบท้องด้านขวาเนี่ยก็ลดลงเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่คือแนวทางในการเล่าเรื่องนะครับแต่นอกเหนือจากการเล่าเรื่องนะครับที่เป็นแพทเทิร์นเหล่านี้แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงต่อไปก็คือว่าเวลาเราต้องเล่าเรื่องเนี่ยต้องทำให้คนฟังคนดูเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ย เกิดความประทับใจเกิน ชวนให้มีความรู้สึก อุ่นใจไปกับเรานะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจครับ เรื่องราวที่เราเล่าเนี่ยควรที่ค่อยๆค่อยๆเข้าไปถึงปัญหา ค่อยๆค่อยๆเข้าไปถึงความต้องการของพวกเขานะครับ มันเป็นกลยุทธ์นะครับ ตามที่ผมว่าไปนะตาม pattern นะครับ key point สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะเวลาการนำเสนอตัวสินค้าหรือบริการนั่นก็คือความจริงใจนะครับ อย่า overclaim นี่สำคัญ และอย่าไปเคลม คู่แข่งว่าเฮ้ยเราดีกว่าแบรนด์นู้นเราดีกว่าแบรนด์นี้ บางทีบางอย่างมันพิสูจไม่ได้นะ แล้วมันจะเป็นการสร้างศัตรูโดยไม่ใช่เหตุนะครับขณะเดียวกันลูกค้าเองเนี่ยถ้าเขาใช้สินค้าของเขาอยู่เขาก็มีความจงรักภักดีนะการที่เราไป blame ไปเคลมเขา แบบตรงๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลูกค้าเขาก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับไอ้นี่มัน over ไปหรือเปล่านะครับเพราะพยายามที่จะ prove ค่อยๆ prove ค่อยๆนำเสนอว่าเราแก้ไขปัญหายังไง เราดียังไง เรามีนวัตกรรมอะไรยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเรานำเสนอการเล่าเรื่อง character ของแบรนด์เราเนาะเราพยายามสร้างภาพการจดจำนะครับ เรา character เป็นไง brand positioning เราอยู่ที่ตรงไหนยังไงจุดที่อยากให้ลูกค้าจดจำยังไงนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยเขาโครงเรื่องในการเล่าแบบการ ทำเรื่องของที่เป็นพวกนิทานนะก็ได้ผลเนาะ ต้นเรื่องคนเดินเรื่องแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรก็คือว่าเวลาคนอ่านไปแล้วนะเขาจะคิดเองว่าเฮ้ยต้องทำยังไงให้สมมติผมเนี่ยเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเนาะนะครับว่าผมมีปัญหาเกี่ยวกับตับแล้วเพื่อนผมก็แนะนำสมุนไพรอาหารเสริมครับซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจสมุนไพรอาหารเสริมก็ติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์นี้เบอร์นี้ แล้วถ้ามีปัญหาผมก็ติดต่อผมได้ คืออะไรครับพยายามใส่ call to action เข้าไปเนาะแล้วแบบไม่รู้สึกว่าเป็นการผูกมัดว่าเฮ้ยต้องซื้อ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือถ้าคุณสนใจเนี่ยคุณก็ซื้อได้มันมีทางเลือกนะนี่คือแนวทางในการที่จะเล่าเรื่องและก็สร้างความประทับใจให้กับกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับเพราะฉะนั้นครับแนวทางในการเล่าเรื่องนะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วผมก็อยากเน้นย้ำว่าให้ทุกท่านเนี่ยลองค่อยๆฝึกลองค่อยๆทำนะครับ ถ้าท่านไม่ทำเนี่ยก็ไม่รู้ใครทำเนาะเพราะท่านเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้านะครับอย่าอายในการที่เล่าเรื่องตรงนี้แล้วพยายามที่จะเล่าบ่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เล่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะครับ อาจจะต้องมีมิติอื่นๆเข้ามานะครับ เข้ามาเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องนะครับ มีเรื่องของตัวละครอื่นๆ หรือเป็น case study นะครับ คนที่มีโอกาสได้ใช้สินค้าหรือบริการของเราเขาเข้ามาเล่าให้ฟังว่าเขาเจอปัญหาอะไรไง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เครื่องไม้เครื่องมือครับในการที่จะ สร้างแบรนด์ของเราเนี่ยให้มีความชัดเจน แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆ จากช่องของ Taokaemai ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ